สวัสดีจ้าน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการ ติวฟรีทุกวัน ที่เพจเตรียมสอบกพ. 6:10 น.ติวฟรีทุกวัน ขอกำลังใจทุกคนแค่ กดถูกใจเพจกดติดตามเพจให้พี่ แล้วก็แชร์เพจให้พี่ด้วย <laughs> นะเป็นเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจ เอ้ยมีคนมาติดตามเยอะกดถูกใจเพจเยอะพี่ก็จะได้มีกำลังใจ ทำดีต่อไปนะปกติกำลังใจพี่เต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ต้องการให้จากใจจริง แล้วก็ต้องการพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จ ขอให้ทุกคนรับ ขอให้ทุกคนรับความตั้งใจนี้ไป แล้วไปตั้งใจทำให้ตัวเองสำเร็จ ท้อใจไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จะสร้างวินัยตัวเองได้ยังไง เขาบอกว่าการสร้างพลังใจ การสร้างพลังใจก็คือการทำอะไรที่ ซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆจนกลายเป็นวินัย แต่การที่เราจะทำอะไรซ้ำๆเนี่ยเราต้องทำสิ่งที่มีประโยชน์นะ สิ่งที่เราจะทำเราต้องมีการวางแผนมีการคิดวิเคราะห์ก่อนว่ามันดีหรือไม่ดี ไม่ใช่ทำซ้ำๆๆๆไปทำในเรื่องที่ไม่โอเคในเรื่องที่ไม่ไปสู่เป้าหมาย การจะสอบกพ.ให้ผ่านการจะสอบข้าราชการให้ผ่านต้องอ่านหนังสือแต่ไปดูซีรีส์ซ้ำๆซ้ำๆกลายเป็นวินัยไม่ใช่ต้องมาอ่านหนังสือต้องนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา วันนี้สอนฟรีเป็นวันที่81ละใครเรียนครบ81วัน รวมทั้งดูย้อนหลังอะไรครบ81วันพิมพ์เข้ามาหน่อย ใครเรียนครบ81วันพิมพ์เข้ามาหน่อยแล้วเข้ามาแล้วแชร์ให้พี่แป้งด้วยนะ ขอกำลังใจแชร์ให้ด้วยแชร์ Live สดให้พี่ด้วย แชร์เยอะๆแชร์เราอยากให้ใครมาเรียนกับเราเราอยากให้ใครมารับกำลังใจพร้อมกับเราก็แชร์ไป กำหนดการสอบกพ.กำหนดการสอบกพ.อันนี้เป็นสอบรอบปกติเป็นการสอบกระดาษ สอบแบบกระดาษที่สมัครไปแล้ว ปี64น้องๆที่สมัครกพ.ปี64เรียบร้อยแล้วจะได้สอบวันที่23มกรา23มกราแล้วตอนนี้สำนักงานกพ.ประกาศการสอบกพิเศษ ประกาศสอบรับสมัครกพิเศษ ก็มีหลายๆคนมาถามพี่แป้งว่าเอ๊ะกพิเศษคืออะไรอ่ะหนูสมัครได้ไหมพี่ แล้วเขาไปสอบกันตอนไหนเขาไปเตรียมกันตอนไหนแล้ว ตกลงกพมันมีกี่แบบกพมันมีกี่แบบ แต่ที่แน่ๆคือ วันที่ 23 มกราใครที่สมัครกพปี 64 ไว้มีโอกาสได้สอบแน่นอนเพราะกพิเศษเขาจะสอบวันที่ 26 ธันวา 26 ธันวานี้ถ้าจัดสอบกพิเศษได้กปกติก็จะจัดสอบได้โอเคไหมใครสมัครสอบก ใครมีสิทธิ์สอบกพิเศษบ้าง พิมพ์เข้ามาหน่อย ใครมีสิทธิ์สมัครสอบกพิเศษบ้างพิมพ์เข้ามาหน่อยกพิเศษที่จะสอบเนี่ย โห เรียนครบแนนเรียนครบ81วันใช่ไหมเยี่ยมเลย แล้วคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ยัง เป็นคนใหม่ในร่างเดิมยัง มีลูกศิษย์พี่แป้งบอกยืมคำพูดลูกศิษย์มาพูดนะ อาจจะอยู่ในไลฟ์ตอนนี้ <laughs> บอกเรียนตั้งแต่เรียนกับพี่แป้งมาตั้งใจปรับปรุงตัวเองนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาตั้งใจอ่านหนังสือปรับแนวคิดบวกให้มากกว่าแนวคิดลบ กลายเป็นคนใหม่ในร่างเดิมไปเรียบร้อยแล้ว เราได้แนวคิดอะไรดีๆจากพี่ บ้างแนน มีความคิดดีๆได้รับอะไรดีๆไปบ้างแล้ว ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมรู้สึกว่าเปลี่ยนไปไหมหรือว่าอ๋อหนูตั้งใจอ่านหนังสืออยู่แล้วพี่พอดีมาเจอพี่หนูก็ยิ่งตั้งใจมากยิ่งขึ้น ถึงเราตั้งใจอยู่แล้วมาเจอพี่ก็ตั้งใจมากยิ่งขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งมีกำลังใจเนาะแนนเนาะมีคนเดินไปด้วยมีคนมาให้กำลังใจทุกวัน อันนี้ การสอบแล้วใครยังไม่อัปโหลดรูปใครยังไม่อัปโหลดรูปอย่าลืมไปอัปโหลดรูปนะ รู้สึกเปลี่ยนแปลงโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม วันนี้สิ่งที่พี่แป้งจะสอนหลายๆคนถามว่าสอบกพ.เขามีกี่แบบกันแน่ สอบกพ.มีอยู่3แบบกพิเศษคือคนที่ต้องผ่านภาคขอก่อน คนที่ต้องผ่านภาคขอก่อนถึงจะมาสอบกพิเศษได้ซึ่งในปีนี้หน่วยงานที่เปิดสอบ ให้สอบภาคขอก่อนก็คือกศน. ซึ่งมีเพื่อนเพื่อนเราไปสอบแล้วสอบผ่านเรียบร้อยแล้วกพ.ก็จะเปิดกพิเศษให้คนที่มีสิทธิ์ไปสมัครสอบก็คือคนที่สอบผ่านกศน.แล้ว คือคนที่สอบผ่านภาคขอแล้ว แม้คุณจะมีสิทธิ์ไปสอบภาคขอแล้วถ้าคุณยังไม่ผ่านกพ.คุณก็ยังไม่มีสิทธิ์บรรจุนะ ดังนั้นกพ.สำคัญมาก ดังนั้นใครที่สอบผ่านกศน.แล้วก็จะมีสิทธิ์สมัครสอบกพิเศษซึ่งจะรับสมัครเนี่ยในเดือนพฤศจิกาเนี่ยแล้วก็จะสอบในเดือนธันวา แล้วกอิเล็กทรอนิกส์ก็คือสอบผ่านคอมพิวเตอร์ สอบผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมีวุฒิป.ตรีแล้วก็ป.โท ที่สามารถสมัครได้ การสมัครสอบกพ.ใช้วุฒิป.ตรีและป.โททุกสาขาไม่ได้จำกัดนะ บางคนบอกว่าหนูจบรัฐศาสตร์มาหนูสมัครได้ไหม หนูจบธุรกิจ บัณฑิตมาหนูสมัครได้ไหม หนูจบครูมาหนูสมัครได้ไหม พอพี่แป้งพูดเรื่องครูใครเรียนสายครูมาบ้าง ใครเรียนสายครูมาบ้าง ปกตินะครูเขาจะเหมือนเป็นเอกเทศของเขา เมื่อจบครูมาแล้วเขาก็จะไปรอสอบครูเขามีใบประกอบวิชาชีพก็จะไปเป็นครูใช่ไหม แต่เรารู้ไหมว่าการจบครูเราสามารถเป็นข้าราชการประเภทอื่นได้นอกจากครู แล้วต่อไปนี้ ของครูเนี่ยก็จะใช้ใบผ่านของกพ.ด้วย หลักสูตรภาคกของครูผู้ช่วยตอนนี้ ก็เหมือนกับกพ.เป๊ะ ดังนั้นน้องๆทุกคนที่อยู่สายครูแล้วมาเรียนกับพี่คณิตศาสตร์ใช้ไปสอบภาคกของกพ.ได้เลย คณิตศาสตร์ใช้ไปใช้สอบภาคกของครูผู้ช่วยได้เลยโอเคไหมแล้วเราอย่าไปสมัครเฉพาะสายครูอย่างเดียว สมัครสอบกพ.ไว้ด้วยแล้วก็มีหน่วยงานไหนที่วุฒิเราไปสอบได้ ให้เราไปสอบ ตำแหน่งถ้าเราบอกว่าเราครูมันไม่ใช่สายตรงๆนักวิชาการศึกษาก็ได้ใช่ไหมนักจัดการงานทั่วไป ก็สอบได้ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเราก็สอบได้เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเป็นครูอย่างเดียว เราสามารถสอบตำแหน่งไหน ถ้าเราจะเป็นข้าราชการแล้ว ขอให้มีตำแหน่งไหนหน่วยงานไหนเปิดสอบถ้าวุฒิเราสามารถสมัครสอบได้จงสมัครสอบเลยยังไม่ต้องไปเลือก ยังไม่ต้องไปเลือกว่าชอบตำแหน่งนั้นชอบหน่วยงานนี้ แต่ที่ชอบเราก็เตรียมอ่านหนังสือไว้ แต่ถ้ามีหน่วยงานไหนที่เราไม่ได้เลือกไว้หรือเราไม่ได้ชอบแต่เขาเปิดสอบวุฒิเราสมัครได้ก็สมัครสอบไปเลยก็สมัครสอบไปเลยแล้วน้องๆที่เข้ามาเรียนกับพี่ตอนนี้เตรียมปี65คุณต้องเตรียมภาคขอด้วยคุณต้องเตรียมภาคขอด้วยวันนี้พูดเรื่อง แยกข้อสอบกพ.ออกมาก่อน อันนี้กอิเล็กทรอนิกส์3คือกปกติกปกติเปิดสอบทุกปีที่จะสอบวันที่23มกราเนี่ยที่จะสอบวันที่23มกราเนี่ย ก็คือเขาเปิดสอบทุกปีอยู่แล้วเปิดสอบทุกปีอยู่แล้วเปิดให้ทุกคนทุกวุฒิเลยปวชปวสปตรีปโททุกสาขาสามารถสมัครสอบได้ ซึ่งจะรับสมัครสอบกุมภาถึงมีนาทุกปีทุกปีแล้วก็จะสอบกรกฎาถึงสิงหาทุกปีทุกปีโอเคไหม ถึงตอนนี้มองภาพของกพ.ออกยังแยกกพ.ออกยังว่ามีกี่แบบ มีกี่แบบแล้วกอิเล็กทรอนิกส์ คนที่ป.ตรีกับป.โท ถ้าสมัครกอิเล็กทรอนิกส์แล้ว สามารถสมัครกปกติได้ด้วย ในปีนั้นสมัครได้ทั้งสองแบบ ทั้งสองแบบ แต่คนที่จะสมัครสอบกพิเศษได้ ก็ต้องเป็นคนที่สอบผ่านภาคขอมาแล้วเท่านั้น สอบผ่านภาคขอมาแล้วเท่านั้น อันนี้คือกำหนดการกพิเศษ กพิเศษเขาจะสอบในเดือนธันวานี้ เขาเขียนคำว่าสอบข้อเขียน ทำไมตรงนี้พี่แป้งจะย้ำคำว่าสอบข้อเขียน หลายคนบอกว่าพี่แป้ง สอบกพ.ต้องเขียนเหรอ คำว่าสอบข้อเขียนหมายถึงมีอัตนัยกับปรนัย สอบกพ.เป็นการสอบแบบปรนัยนะ ไม่ใช่อัตนัย อัตนัยคือเขียนบรรยาย อัตนัยคือเขียนบรรยาย ปรนัยคือกากบาท สอบกพ.นี่สอบแบบกากบาท สอบแบบกากบาทนะ หลายคนจะบอกว่า โอ้ยสอบข้อเขียนเหรอ สอบข้อเขียนหนูก็ตายสิ แค่กากบาทเดาหนูยังจะยากเลย ดังนั้น การสอบกพ.จะเป็นการสอบแบบกากบาทนะ เป็นกากบาท เป็นสอบปรนัย ปรนัย แต่เขาจะเขียนคำว่าสอบข้อเขียนในวันที่ 26 ธันวา 26 ธันวาที่จะถึง ดังนั้นกำหนดการของกปติ 26 มกรามีโอกาสได้สอบสูงมาก ได้สอบสูงมาก ถ้าเขาจัดสอบวันที่ 26 เนี่ย สอบ 26 ธันวาได้ 23 มกราเขาก็สมัครเขาก็จัดสอบได้ อันนี้คือตารางที่เขากำหนด เพิ่งกำหนดปีที่แล้วเป็นปีแรก เอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วสิ 64 ปี 64 เพิ่งกำหนดปีเนี้ย ปี 64 กพิเศษ กำหนดไว้เป็น 3 ช่วง กำหนดไว้เป็น 3 ช่วง ดังนั้นถ้ามีหน่วยงานไหนที่เขาจะเปิดภาคขอเอง ที่เขาจะเปิดภาคขอเอง เขาก็จะเปิดอยู่ในช่วงนี้ แต่บังเอิญปีนี้มีสถานการณ์โควิดเข้ามาใช่ไหม ก็จะได้จัดสอบในช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายเนี่ยสิงหา แต่ตอนนี้จะสอบอะไรธันวาแล้ว ดังนั้นกพิเศษ ถ้ามีหน่วยงานไหนเปิดสอบ เรายังไม่ผ่านกพ.เราก็สามารถไปสมัครสอบได้ ถ้าเรามีวุฒิ ถ้าเรามีวุฒิโอเค เข้าใจการสอบกพ.มากยิ่งขึ้นไหม เข้าใจหลักการสอบกพ.มากยิ่งขึ้นไหม วันนี้พี่แป้งจะให้แนวคิดคนที่ สมัครกพ.ไว้แล้ว ใครสมัครกพ.64ไว้แล้ว สมัครแล้วคิดว่าจะไปสอบกับสมัครแล้วจะไม่ไปสอบพิมพ์เข้ามา ใครจะไปสอบพิมพ์เข้ามาใครจะไม่ไปสอบพิมพ์เข้ามา ขอดูความคิดเห็นหน่อย จะไปสอบกพ.ปี64พิมพ์เข้ามา ไม่ไปสอบพิมพ์เข้ามา มีหลายคนนะพี่แป้งคิดว่ามีหลายคนที่จะไม่ไปสอบข้าราชการท้องถิ่นด้วย อ้าวใครจะไม่ไปสอบใครสมัครไว้บางคนสมัครไว้2อย่าง บางคนสมัครไว้อย่างหนึ่งบางคนสมัครทั้ง3อย่างเลยใครจะไม่ไปสอบพิมพ์เข้ามา <laughs> ใครจะไม่ไปสอบพิมพ์เข้ามาแล้วใครจะไปสอบพิมพ์เข้ามา พิมพ์เข้ามาแล้วไปสอบกี่สนามพิมพ์เข้ามาเลย พิมพ์เข้ามาเลยพี่แป้งจะบอกว่า เราต้องไปสอบหรือเราต้องไม่ไปสอบการสมัครสอบกพ.พี่แป้งจะพูดเรื่อง ท้องถิ่นก่อน ท้องถิ่น ข้าราชการท้องถิ่นสอบภาคกและภาคขอพร้อมกัน ดังนั้นเป็นโอกาสทอง เป็นโอกาสทองที่คุณได้สมัครข้าราชการท้องถิ่นไว้ ใครได้สมัครข้าราชการท้องถิ่นไว้ จงดับเครื่องชนอ่านหนังสือตั้งแต่ตอนนี้เลยอาจจะ2 เดือนสอบหรือ3 เดือนสอบ อ่านหนังสือให้ได้มากที่สุดให้สอบผ่านในรอบนี้ ถ้าคุณสอบผ่านในรอบนี้คุณจะได้บรรจุเลย ถ้าคุณสอบผ่านในรอบนี้คุณจะได้บรรจุเลยเพราะว่าคุณสอบทั้งภาคกและภาคขอพร้อมกันเมื่อคุณสอบผ่านในรอบนี้คุณก็จะได้เข้าสัมภาษณ์ เข้าสอบภาคคอ เข้าสอบภาคคอเมื่อคุณเข้าสอบภาคคอเสร็จ คุณก็ขึ้นบัญชีรอบรรจุครบ3ภาคพอดีเพราะเป็นข้าราชการต้องสอบผ่านทั้ง3ภาคต้อง3ภาคโอเคไหมภาคกภาคขอภาคคอแล้วเป็นโอกาสดีเลยข้าราชการท้องถิ่น64ถ้าใครได้สมัครไว้แล้วแล้วกำลังคิดอยู่ในใจลังเลจะเอายังไงดีจะไปสอบหรือจะไม่ไปสอบจงตัดสินใจไปสอบหยิบหนังสือมาอ่านเลยหยิบหนังสือมาอ่านไปสอบแล้วดับเครื่องชนสอบให้ได้เพราะอะไรรู้ไหมการสอบข้าราชการท้องถิ่นขึ้นบัญชี2ปี ดีไม่ดีตอนนี้เราเสียสิทธิ์ในปี64ไปติดโควิดอาจจะขึ้นบัญชี3ปี แต่เอาหลักการก่อน3ปีค่อยดูประกาศอีกทีนึงแต่การขึ้นบัญชี2ปี ดังนั้นอีก2ปีจึงจะมีสอบอีกครั้งหนึ่ง เราจะเสียเวลาไปอีก2 ปี ถ้าเราไม่ไปสอบรอบนี้ หรือสอบไม่ผ่านในรอบนี้ เราจะเสียเวลาไปอีก2 ปี ถึงจะมีสิทธิ์สอบท้องถิ่นได้ ถึงจะมีสิทธิ์สอบท้องถิ่นได้ แล้วอีก2 ปีต่อไป การสอบท้องถิ่นจะใช้ใบผ่านการสอบของกพ.แล้ว เราจะได้สอบเฉพาะภาคขอ แล้วกพ.ก็หินเหลือเกินก็ยังไม่ผ่านอีก ดังนั้นโอกาสดีโอกาสทอง ใครสมัครท้องถิ่นไว้แล้ว ใครสมัครท้องถิ่นไว้แล้ว ให้ ไปสอบแล้วตั้งเป้าอ่านหนังสือดับเครื่องชนไปเลย เอาให้ผ่านหักดิบไปเลย เราสามารถอดนอนได้ 2-3 เดือน เราสามารถนอน 3-4 ชั่วโมง หรือว่า 4-5 ชั่วโมงได้ ภายใน 2-3 เดือนไม่ใช่นอนไปตลอด นึกออกปะดังนั้นเราต้องวางแผนการอ่านหนังสือ บางคนบอกว่าหนูไปทำงานเต็มเวลาโน่นนี่นั่น คุณก็นอนให้น้อยลง จากนอนบางคนนอนดึกด้วย จากนอนเที่ยงคืน นอนเที่ยงคืน 12.00 ตื่น 6 โมง คุณก็นอนตื่นตี 4 นอนเที่ยงคืนตื่นตี 4 คุณมีเวลาอ่านหนังสือ2 ชั่วโมง นึกออกไหม 4 ชั่วโมงคุณสามารถทำได้ ถ้าคุณจะดับเครื่องชน ถ้าคุณจิตใจมุ่งมั่น ที่จะเอาให้ผ่าน ดังนั้นคุณต้องเอาให้ผ่าน ท้องถิ่นนะ ท้องถิ่น ถ้าคุณไม่ผ่านในรอบนี้อีก2 ปี ถึงจะมีโอกาสได้สมัครสอบอีก แล้วกพ.ล่ะ กพ.64 กพ.เป็นแค่ ภาคกกพ.เป็นแค่ภาคกคุณสอบข้าการคุณต้องผ่านภาคขอ ภาคขอ ภาคคอ ดังนั้นกพ.64ถ้าใครได้สมัครไว้แล้วควรตั้งใจอ่านสอบให้ผ่าน เพราะถ้าคุณสอบผ่านกพ.ปี64ปี65คุณมีสิทธิ์สอบ ภาคขอ ปี65คุณมีสิทธิ์สอบภาคขอแต่ถ้าคุณไม่ผ่านหรือคุณไม่ไปสอบ ปี65คุณก็มาสอบกพ.ใหม่คุณจะไปมีสิทธิ์สอบภาคขอปี66ปี66คุณจะเสียสิทธิ์ไปเป็นปี คุณจะเสียสิทธิ์ไปเป็นปีเลยพูดง่ายๆกพ.เปิดสอบปีละ1 ครั้ง ถ้าปีนี้เอาง่ายๆปีนี้ปี64เราไปสอบปี65แล้วผ่านปี65เราก็ไปสอบภาคขอได้ถ้าปลายปีภาคขอมีเปิดแล้วถ้าเกิดปี65ภาคขอยังไม่มีเปิดเราก็ได้ไปสอบปี66ดังนั้นเวลาสำคัญมากเราจะเสียเวลาไปภาคกของกพ.ถ้าเราไม่ไปสอบหรือสอบไม่ผ่านเราจะเสียเวลาไป2 ปี พี่แป้งเคยเขียนระยะเวลาการสอบข้าราชการไว้ ไวสุดก็3 ปี แล้วอยู่ในห้วง 3 ถึง 5 ปี ได้บรรจุ การที่จะเป็นข้าราชการ การจะอยู่ในเส้นทางการอ่านหนังสือสู่ข้าราชการเนี่ย เราต้องอ่านหนังสืออยู่ให้ได้2 ถึง 3 ปีแล้วกัน 2 ถึง 3 ปี เพราะว่าอะไรรู้เปล่า อย่างข้าราชการท้องถิ่นปี 64 เราสมัคร แล้วเรามาสอบผ่านปี 65 รอบรรจุก็คือ 2 ปี ไวสุดเลย 2 ปี แล้วเราจะอยู่ยังไงอ่านหนังสือ 2 ถึง 3 ปี หรือ 3 ถึง 5 ปี นึกออกไหม ดังนั้นอย่าให้เวลามันเสียไป ถ้าเราได้สมัครไว้แล้วจงไปสอบ จงดับเครื่องชน จงอ่านหนังสือให้สอบผ่านให้ได้ภายในปีนี้ อย่าทิ้งโอกาสนั้นไป โอกาสที่ได้สมัครแล้วอย่าทิ้งไป แล้วอย่าไปหวังว่าเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าทำใหม่ ถ้าวันนี้ยังฮึดสู้ไม่ได้ วันนี้ยังตัดสินใจลงมือทำไม่ได้ ปีหน้าก็จะเป็นเหมือนเดิม แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ โอเคไหม ดังนั้นมันมีเวลาเข้ามากำหนด เราจะเป็นข้าราชการได้กพผ่านกพนี่ต้องใช้ไปแล้ว1 ปี สมัครต้นปีสอบปลายปี ต้องมีเวลาให้กพไปเลย1 ปี พอปีที่2ถึงจะได้สอบภาคขอ แล้วภาคขอทุกวันนี้ก็เปิดสอบไม่ได้เปิดเยอะนะ เปิดปีละ2ที่3ที่ บางปี1ที่ บางปีแทบจะไม่มี แล้วโอกาสที่เราจะได้สอบ ภาคขอ ดังนั้น ถ้าเกิดภาคกเราไม่ผ่านปีนี้แล้วปีหน้าเปิดขอเราไม่มีสิทธิ์สอบ และอีกปีหนึ่ง ขอไม่เปิดแล้ว เพราะว่าเขาขึ้นบัญชี2ปีถูกไหม เราก็เสียสิทธิ์ไป ดังนั้นวันนี้ประเด็นที่จะพูด ใครสมัครกพปี64ไว้ ใครสมัครครูผู้ช่วยปี64ไว้ ใครสมัครปลัดอำเภอไว้ ใครสมัครข้าราชการท้องถิ่นไว้ ใครสมัครข้าราชการในปี64ไว้ จงดับเครื่องชน สอบให้ผ่าน อย่าให้เสียเวลาไปเฉยๆ จงเอาให้ผ่าน อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ตัดสินใจ แล้วการที่จะเป็นข้าราชการได้ เราต้องอยู่ในเส้นทาง ต้องอยู่ในเส้นทางยาวนานให้ได้ ยาวนานให้ได้ เราจะมีกำลังใจ เราจะฮึดสู้ เราจะอ่านหนังสือต่อไปได้ยังไง นึกออกป่ะ สภาพแวดล้อมสำคัญมาก ดังนั้นพี่แป้งจึงมีโครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการ ติวฟรีทุกวันที่หน้าเพจ 6:10 น.อันนี้เป็นการสร้างวินัยสร้างพลังใจ ให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวนะ ยังมีเพื่อนหลายๆคนเดินอยู่ด้วยกัน เดินอยู่ด้วยกัน เราจะเดินอยู่ในเส้นทางได้ยังไง 2-3 ปี หรือ 3-5 ปีกว่าจะได้บรรจุ กว่าจะได้บรรจุ ไม่ใช่ว่าสอบกพ.ผ่านปีนี้ปีหน้าได้บรรจุนะ สอบกพ.ผ่านก็ต้องไปสอบภาคขออีก แล้วถึงจะได้บรรจุ นึกออกปะแล้วภาคขอ ก็ต้องวุฒิการศึกษาเราสมัครได้ด้วย ดังนั้นแต่ละปีจะมีหน่วยงานที่เปิดสอบแล้ววุฒิเราสมัครได้ด้วยเนี่ยมีไหม ดังนั้นเรา จงตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมองภาพรวมไว้เลยว่าฉันจะใส่ชุดขาวให้ได้ แล้วก็มีหน่วยงานไหนเปิดสอบมีตำแหน่งไหนเปิดสอบที่วุฒิเราสามารถสมัครสอบได้ให้สมัครสอบเลยไม่ต้องไปแบ่งแยกบางคนบอกว่าหนูจะทำท้องถิ่นอย่างเดียวเพราะหนูอยากกลับไปอยู่บ้านหนูไม่อยากทำหน่วยงานไอ้กพ.หนูไม่อยากทำส่วนกลางบางคนบอกหนูจะทำส่วนกลางอย่างเดียวหนูจะไม่ทำท้องถิ่นหนูจะทำส่วนกลางอย่างเดียวหนูจะไม่ไปกทม.หนูจะเป็นครูอย่างเดียวหนูจะไม่ไปท้องถิ่น มันหลายอย่างเลยหลายความคิดแต่จงเปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนความคิดใหม่ต้องบรรจุให้ไวที่สุด ต้องบรรจุให้ไวที่สุดมีหน่วยงานไหนเปิดสอบมีตำแหน่งไหนเปิดสอบที่วุฒิเราสมัครได้ให้สมัครเลย แล้วถ้าเรามีโอกาสได้สมัครแล้วจงสอบให้ผ่านจงรักษาโอกาสนั้นจงคว้าโอกาสนั้นไว้ใครที่สมัครสอบข้าราชการท้องถิ่นไว้ใครที่สมัครสอบกพ.64ไว้ใครที่สมัครปลัดอำเภอไว้ใครที่สมัครสอบ ข้าราชการท้องถิ่นปี64ไว้แล้วตอนนี้เขากำลังจะกำหนดวันสอบ การสอบใกล้เข้ามาแล้วท้องถิ่นก็ใกล้เข้ามาแล้วเตรียมการที่จะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วโอเคไหมคุณต้องสอบให้ผ่านคุณต้องสอบให้ผ่าน ดังนั้นเมื่อมีเป้าหมายคือ ข้าราชการ สิ่งที่เราจะสอบผ่านคืออ่านหนังสือแล้วต้องอ่านอย่างจริงจังแล้วต้องอ่านต่อเนื่อง ทำในทุกๆวันทำในทุกๆวันโอเคไหมพี่แป้งอยู่ตรงนี้ พี่แป้งเปิดโครงการพาน้องอ่านเนี่ยพาเราเรียนทุกวันมา81วันแล้วแล้วพี่แป้งก็จะทำต่อไปแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้ามาร่วมเดินทางด้วยกัน ค่าเรียนหน้าเพจฟรีขอแค่ให้แชร์ให้หน่อยกดถูกใจเพจให้หน่อยนะ แล้วถ้าใครต้องการลุยแบบจริงจัง เรียนคณิตแล้วก็ปรับแนวคิดก็เข้าไปเรียนในโครงการปลุกน้องอ่าน บางครั้งเราจะตื่นเองฮึดสู้เอง เราก็ไม่ไหวเราอยากมีเพื่อนร่วมเดินทาง ก็เข้าไปเรียนตอนนี้รุ่น6รุ่น6จะเริ่มเรียนวันที่8ถ้าเริ่มเรียนแล้วพี่แป้งก็จะไม่รับนะเพราะพี่แป้งจะไม่รับระหว่างรุ่น คือพี่แป้งอยากให้ทุกคนเรียนเต็มที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันปิดคอร์สเพราะพี่แป้งสอนทุกวันปลุกตื่นทุกวันแล้วก็สอนตี 5ถึง6 โมงทุกวันรุ่น6จะปิดรับสมัครวันที่7ราคาเรียนก็200 บาททำไมพี่แป้งแจ้ง เพราะว่าตอนนี้ต้องรีบสมัครต้องรีบสมัครแล้วถ้าคนสมัครเยอะเต็มก็อาจจะปิดโอเคไหมแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่สมัครไปแล้วที่สนับสนุนพี่ให้กำลังใจพี่ก็ขอบคุณมากๆเลยที่สมัครไปแล้วก็เจอกันวันที่8แต่ถ้าใครยังไม่สมัครอยากสมัครก็ทักไปใน inbox สมัครได้เลยแล้วถ้ายังไม่พร้อมสมัครอยากจะมาทดลองเรียนก่อนมา คุยกับพี่แป้งมาดูลักษณะการสอนพี่แป้งก่อนก็อยู่ด้วยกันได้ที่หน้าเพจ 6:10 น.ติวฟรีทุกวันติวฟรีทุกวันโอเคนะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเริ่มเรียนคณิตแล้วเรียนคณิตแล้วก็ถ้ามีข่าว เกี่ยวกับการสอบอะไรพี่ก็จะเอามาสอนเราด้วยแล้วก็ หลักสูตรข้าการท้องถิ่นวันนั้นพี่บอกว่าพี่จะมา Live สดใช่ไหมแต่พี่ลงไว้ให้ที่หน้าเพจแล้วนะ หลักสูตรภาคกของข้าการท้องถิ่นสอบอะไรบ้างพี่ลงที่หน้าเพจให้แล้ว สำหรับวันนี้ ก่อนจากกัน ให้น้องๆทุกคนพิมพ์เข้ามา จะตั้งใจอ่านหนังสือบรรจุเป็นข้าการให้ได้นะพิมพ์ขอบคุณพี่แป้งด้วยขอบคุณครับพี่แป้งขอบคุณครับพี่แป้งผมจะตั้งใจอ่านหนังสือสอบเป็นข้าการให้ได้ ผมจะตั้งใจอ่านหนังสือสอบเป็นข้าการให้ได้พิมพ์เข้ามาแล้วก็แยกย้ายกันพรุ่งนี้มาเจอกันพยายามจะให้มีคณิตทุกวันวันละข้อ แล้วก็ให้แนวคิดแล้วก็ให้ข่าวเกี่ยวกับการสมัครให้เทคนิคในการทำข้อสอบ ในการทำข้อสอบ การจะสอบเป็นแค่การต้องวางแผนการอ่านหนังสือเมื่อวางแผนการอ่านหนังสือแล้วต้องวางแผนการสอบด้วย ต้องวางแผนการสอบให้ผ่านด้วย โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ